สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงดุสิตาหลงนิหนา
สวัสดีครับกับผมเด็กชายไซรุดดีนจิตแอพวกเราลูกเสือเนตรนารี จากโรงเรียนบ้านลำเปาตำบลลำไพอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา
ร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลาและสำนักงานลูกเสือแห่งชาติค่ะ จัดกิจกรรมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากลูกเสือเนตรนารีค่ะ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีรถไฟเทพา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ทำดีทำได้ ทำทันที บ๊ายบาย